3 เรื่องที่คุณควรรู้หากคุณอยากเป็นคนที่มั่งมีการเงินอย่างมั่นคง แน่นอนในเรื่องของการบริหารจัดสรรการเงิน คุณก็อาจจะมองว่าเป็นเรื่องของมหาเศรษฐีเป็นเรื่องของคนรวยเขาเราจนอยู่ทำไมจะต้องเรียนรู้ในเรื่องการบริหารการเงิน วันนี้ทุกวันนี้หาเช้ากินค่ำก็แทบจะไม่ทันแล้ว เอาเข้าจริงนะคุณ มันต้องเริ่มตั้งแต่บันไดข้อแรก นั่นก็คือ วันนี้มีน้อยใช้น้อย ใช้เท่าที่เราหาได้ หรือน้อยกว่าที่เราหาได้ โดยการรักษาสภาพคล่องเข้าไว้ นั่นคือจุดเริ่มต้น หามา 100 ใช้ 80 ได้ไหม อีก 20 ยังเหลือต่อยอดในเรื่องของพรุ่งนี้เช้าหรืออาหารมื้อเช้า แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม รายจ่ายของคุณมันเริ่มมากกว่ารายได้ นั่นน่ะมันหมายถึงการที่สภาพคล่องของเราขาดแล้วนะ ลองไป checklist ตัวของคุณดูว่าวันนี้รายจ่ายของคุณมันมากกว่ารายรับหรือเปล่า แต่ถ้าวันนี้รายรับของคุณมันมากกว่ารายจ่ายแน่นอน คุณเริ่มที่จะสะสมสภาพคล่องได้เรียบร้อยแล้ว แต่รักษาสถานะแบบนี้ของคุณให้ดี ต่อมาข้อที่ 2 ตอนนี้ช่วงนี้เราเป็นวัยรุ่นวัยหนุ่มอยู่ ยังมีเรี่ยวแรงดีในการที่เราจะบริหารจัดการการเงินหรือในการหาเงินของเราอยู่ เตรียมพร้อมรับมือกับเรื่องร้ายๆแล้วหรือยัง อุบัติเหตุโควิด-19 ฝุ่น PM 2.5 หรือแม้กระทั่งความเจ็บป่วยโรคร้ายแรงที่ไม่เคยบอกเรา เราที่จะจัดสรรหรือว่าเตรียมงบประมาณก้อนหนึ่งไว้เพื่อที่จะบริหารความเสี่ยงรองรับกับเรื่องนี้หรือยัง คุณอาจจะหยอดกระปุก หรือคุณอาจจะมีประกันชีวิตไว้สักเล่มหนึ่งเพื่อเหตุการณ์ร้ายๆนั้นมันเกิดขึ้น จะได้มีคนที่ได้มา support คุณ อันนี้คุณได้มองไว้บ้างหรือยัง อย่าชะล่าใจว่าสุขภาพดี แล้วช่วงที่เรี่ยวแรงดีใช้เงินเพลิดเพลินจนเกินตัวตอนมาข้อที่ 3 นั่นคือเรื่องของการสะสมความมั่งคั่งและความมั่นคงด้วยการที่คุณอาจจะต้องเอาเงินบางส่วนที่คุณสะสมไว้เอาไปลงทุนบางอย่างที่คุณมีความสุขที่จะทำแล้วก็ถูกจริตกับงานนั้นหรือการลงทุนนั้น แต่การลงทุนของคุณควรจะเป็นการลงทุนที่คุณพอรู้บ้างหรือเรียนรู้อยู่หรือพอเข้าใจศึกษาเรียนรู้อยู่เสมอเพื่อที่จะไม่ให้พลาดในเรื่องของการลงทุนเพื่อที่จะขาดทุนเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นตัวของคุณเองระหว่างทางที่คุณไม่ว่าจะเป็นรักษาสภาพคล่องหรือการบริหารความเสี่ยงหรือแม้กระทั่งการสะสมความมั่งคั่งความมั่นคงแล้ว คุณก็จงมีความสุขระหว่างทางของคุณด้วย ไม่กดดันจนเกินไปหรือไม่ตะตอนยอนให้กับตัวของคุณเองจนเกินไปเนาะใครได้ไอเดียจากคลิปนี้บ้างแล้วใครคิดว่าทำ3ข้อนี้และจะเริ่มทำ3ข้อนี้ได้เม้นไว้ใต้โพสต์บอก บอสอรมันนี่โค้ชด้วยนะคะ